ไปนอนพักวะ
ตอนนี้ยายนอนอยู่นะ
แกได้ชุดเดิมเลยอ่ะ
ใช่ทำไมแกไม่เปลี่ยนชุดวะ
ไม่สบายว่ะ
ไม่น่าจะมีเสื้อผ้าใส่
เขาบอกนี่ก่อนนะเพื่อความเพื่อแกไม่ตกใจเราแก
เอามีดไอ้นี่ไว้ก่อนโอเคของกินไปก็พอ
ไม่ทันเลย
เดี๋ยวให้ยายเขาไปหาคุณยายนะ
มีแสงไฟข้างใน
แกเปิดไฟนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมพบกับพวกผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมแฝดเล็กครับ
สวัสดีครับผมแฝดใหญ่นะครับทุกคน
ก็ผมกับยายมาที่ ถ้ำคุณยายถุงดำ
ใช่ที่เห็นแกนอนขดตัวอยู่นะทุกคนซึ่งเราอะเจอแกเดินก่อน แล้วก็เราเดินตามแกมา ก็ไม่รู้ว่าจะเจอไม่คิดว่าจะเจอนะจะเจอที่ของแกซึ่งไม่รู้ว่าที่ของแกอยู่ที่เราเจอวันก่อนอะเป็นที่ประจำหรือเปล่า
ใช่ ใช่
หรือว่าแค่ชั่วคราวเราไม่แน่ใจแต่ว่าเราดีใจมากที่ได้เห็นที่เดินตามมาจนเห็นที่ของแกนะ
แล้วก็เขาได้ยอมคุยกับเรานะ
ใช่ยอมเปิดใจในบางอย่างที่แบบว่าเขาบอกว่าเหมือนเขาคิดถึงลูกนะเขาบอกว่าเขาคิดถึงลูกเขาซึ่งเราก็ถามว่าไอ้หลุมที่เขาไปกอดเขาไปร้องไห้ตรงนั้นอะหรือว่าเขาเอาดอกไม้ไปเปลี่ยนอะมันเป็นหลุมของใครยายบอกว่าเป็นหลุมของลูกเขา
ให้เราเข้าไปหาใกล้ๆ อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคล้องจองกับพ่อแม่เราเล่าหรือเปล่า
ใช่
ที่เขาบอกว่า เคยมีคนแก่หายไปใช่ไหมซึ่งคนแก่คนนี้ไม่มีครอบครัว แล้วตรงนั้นเป็นลูกเขาได้ไง
แล้วแกเอาลูกมาจากใช่
ซึ่งมันมีความแบบว่างงๆเพื่อยังไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าทุกคนนะแล้วก็วันนี้เอาวันที่เรามาเจอเขาเมื่อวานวันก่อนใช่ป่ะเราก็ซื้อข้าวเขากินเรียบร้อยทุกคนซึ่งเราปิดกล้องไปแต่เราไปซื้อข้าวมาให้เขาทุกคนนะแล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วย
ใช่ ส่วน แล้วก็มีพวกน้ำนมขนมเพื่อจะมาฝากยายแกนะทุกคน
ใช่ครับผม
เพราะว่าดูแล้วแกน่าจะหิวมากโอเคเดี๋ยวไม่เสียเวลาแล้วเรามากันเย็นละ
ไปรีบไปนี่ก็ 4-5 โมง 4 โมงกว่า
ก็ฝาก ช่องใหม่พี่แฝดพาไปเรื่อย V2 ทุกคนนะพี่แฝด V2 แล้วก็เพจ Facebook พี่แฝด V2 เข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับผมเป็นการให้กำลังใจของพวกผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไป
ครับผม ไปทุกคนขอบคุณครับ ทุกคน ที่วันก่อนเราก็เจอแกข้างหน้านะที่เราเดินมาแล้วบังเอิญไปเจอแกตอนแรกก็กะว่าจะมาเยี่ยมแกแต่ว่าไปเจอแกใช่ไหมแล้วเดินตามแกมาเลย ซึ่งที่มาเราต้องพกตัวนะไม่ว่าจะเป็นป่าตรงไหนเขาพกมีติดตัวเพื่อความปลอดภัยตลอดเวลาทุกคนมีหยอดคนมีหยอดบริการเหรอเขา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนนี่อ่ะ
ทางนี้เราก่อน
จำทางแทบไม่ได้พี่ โอ้ต้นนี้ต้นอะไรต้นหนามอ่ะ ตอนเด็กคนเราใช่ว่าต้นงิ้วใช่ไหมตอนเด็กอ่ะ เราชอบเรียกมันว่าต้นงิ้วต้นงิ้วเพราะเหมือนต้นงิ้วตอนนี้ในนรกอะทุกคน
เนี่ยจะเจอยายแกบอก
ไม่แน่ใจว่าไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอแต่ว่าเราอยากจะเอาของเครื่องของกินมาให้แต่เมื่อวานเรามาเราเจอนะ เอาพวกข้าวให้แกทุกคน รีบเดินไปใช้ถึงไวๆ ซึ่งเราก็เอาตรงนะไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ที่แกอยู่อย่างนี้นะทุกคน
ใช่ยิ่งคนรู้เยอะมันยิ่งเป็นอันตรายสำหรับแกนะ
กลัวแกจะเป็นอันตรายไง กลัวแกจะไม่ไว้ใจเราจะหนีไปไง
เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยแล้วก็ค่อยๆกล่อมแกนะถ้าเป็นไปได้อะ เขาอาจจะไปกับเราเนี่ย อาจจะไปอยู่เอ้ยมีแผนละถ้าเขายอมเปิดใจไปกับเรานะให้ไปอยู่บ้านน้องต้นไม้ไหม
อืม ใช่เหรอ
ที่เราสร้างไว้ให้อะถ้าเขายอมไปอะ
ไม่ต้องดูก่อนว่าความเป็นมาของเขาเป็นไงไม่ใช่ว่าจะเอาอยู่สูงส่งไม่ได้ไง
โอเค
ถ้าเขาไปอยู่แล้วมีประวัติอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยหรือว่าเขามีไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปเงี้ยต้องดูให้ชัวร์ก่อน
อืม
เพื่อปลอดภัยตัวเราและครอบครัวด้วยไง แล้วก็คนอื่นที่อยู่ละแวกเราเขาจะกังวลหรือเปล่าว่าเอ้ย ยายคนนี้จากไหนมาไงอยู่มาโผล่ยังไงอย่างเงี้ยเขาตกใจกันหมดไง
<coughs> คือเราต้องรู้นิสัยใจคอก่อน
ใช่จะไปเอาส่งไม่ได้
โอเคเจอกัน ที่ เพิงหินคุณยายทุกคนนะ ไปครับทุกคนจะบอกว่าร้อนมากๆนี่ขนาด4 โมงแล้วทุกคนนะ เวลา4 โมงแล้วทุกคน
กว่าจะ5 โมงด้วยซ้ำ
อืม
อ๋อต้นไม้นี่มันโค่นดิ ต้นไม้ปลวกกินเลยโอ้ต้นใหญ่มากเลยอะ ต้นมะกอกเหรอต้นมะกอกเลย
<coughs> จักรจันทร์ร้องดังมากนะทุกคนนะโหลั่นป่าเลย ดังมาก มา ไม่เสียเวลาละ ก็คืออยากจะให้พี่ๆ FC ได้เจอธรรมชาติในป่าที่สวยงามนะ <coughs>
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเจอยายหรือเปล่าทุกคนยังเรายังไม่รับประกันว่ารับปากว่าจะเจอหรือเปล่านะแต่ว่าเราจะพยายาม ทำทุกทางเพื่ออัปเดต ในทุกๆอย่างที่พี่อยากจะรู้กันนะทุกคนนะ แล้วเราก็อยากรู้ความจริงจากยายแกด้วยว่าคือยายแก หรือว่ายายเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่อื่นมาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มาโผล่ตรงนี้เหรอวะ
อืม
เราเดินมาอีกทางนึงนะทุกคนนะแต่ก็มาโผล่ทางเดียวกันได้นะ แต่ก่อนหน้านี้เราเดินข้างบนใช่ไหมยาย
อืม
เราเดินตามยายมาข้างบนนะเดินมาแล้วก็มาลงนี้
เดินตามร่องเป็นร่องหินมาที่เดียว
ใช่ส่วน รอบนี้เราเดินมาทางอีกทางหนึ่งแล้วก็มาโผล่ที่เดียวกันนะ รู้สึกเริ่มเย็นๆแล้วนะ เริ่มเย็นตัวนะ
ยิ่งใกล้ถึงที่แกเริ่มเย็นทุกคน
สังเกต สังเกตได้เลยว่าตอนเราเดินมาแก ยังร้อนอบอ้าวแต่พอ มาถึงเขตที่ คุณยายอยู่นะทุกคนนะมันเย็นแล้วมันวูบๆไปนะทุกคนนะ
ซึ่งเราก็บอกเดี๋ยวเราบอกได้แต่ว่าจากให้พี่คนแบบคนที่ไม่รู้อาจจะไม่เข้าใจไงต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะถึงจะรู้ว่ามันแปลกกว่าข้างนอกจริงทุกคน
เนี่ย เขียวชอุ่มนะตรงเนี้ย
รู้สึกว่าเย็นใช่ตรงนี้เย็นมาก ไม่ถึงเท่าเลย ไม่ถึงนี่
ถึงแล้วข้างหน้าถึงแล้ว สังเกตง่ายๆได้นะ จะมีต้นไทรนะเห็นปะ
เออรากเยอะมาก
ต้นไทรแล้วก็รากต้นไทรเนี่ยเต็มหินเลยนะ
เราที่ช่างบอกว่าที่ช่างว่าเราทั้งคู่ เบาๆเบาๆเบาๆนะ เอาวงเดี๋ยว รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่ บอระเพ็ดแน่ๆเลย
ไม่ใช่มันไม่ตุ้ม
เนี่ยตุ่มๆเพียบเลย
ๆคล้ายจะไม่ใช่ อ่ะ หนักไหม
เป็นหินใช่ไหมโอ้หนัก อ๋อ ผมชอบ
แต่ดูเหมือนแบบกลมเหมือน
หิมะตก ผมชอบสีมันมากเลยพี่
ถ้าลอยน้ำนี่เอากลับบ้านให้นะคงลอยน้ำไม่ไหว
หินลอยน้ำนะ หนักมาก สีมันสวยมากสีเด่นขาวสุดในนี้แล้วมั้ง
ใช่คือแบบขาวสะอาดเลย
เออขาวสุดแล้วอะ ตรงนี้ถ้าคาดเดาไม่ผิดนะเป็นร่องน้ำเก่าหรือเปล่าหรือ
ร่องน้ำเนี่ยร่องน้ำแบบเวลาน้ำฝนตกหนักอ่ะ
ใช่
เป็นร่องไปเลยอ่ะ
ถ้าหน้าแรงกว่าหน้าทั่วไปหน้าหนาวจะแห้งอย่างเงี้ย
อ๋อ ถือว่าเขาอยู่ได้เพราะว่าเวลามีฝนอ่ะตรงนี้จะเป็นน้ำห้วยเป็นคลองเลย
สามารถแบบ
เป็นน้ำป่าใช่
หาพวกสัตว์ปลาปูหอยอย่างเงี้ยนะ
ปลาปูหอยแล้วก็สามารถที่ว่าจะดำรงชีวิตได้เพราะว่ามีน้ำ
แต่ว่าถ้าช่วงน้ำขึ้นเขาต้องย้ายที่อยู่ดิ
อาจจะย้ายขึ้นไปข้างบนหน่อยหนึ่งจะอยู่ได้
อ๋อแล้วน้ำลงคืออยู่ใต้เพิงหินคือมันร่มเย็นกว่าฮะ
ใช่
มันมีความเย็นชื้นกว่า
ใช่ โอเคเดี๋ยวเข้าไปบ้านไปหาคุณยายนะหินเพิงหินกันนะทุกคนนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาคุณยายที่อยู่
เฮ้ย
นะ
ยายแกนอนอยู่
ใช่เหรอ
นอนอยู่นอนอยู่
เฮ้ยแกนอนนี่เหรอวะ
กี่โมงกว่าแกนอนเร็วมากเลยว่าแกนอนพักวะ
ตอนนี้ยายนอนอยู่นะ
แกได้ชุดเดิมเลยอะ
ใช่ทำไมแกไม่เปลี่ยนชุดวะ
ไม่จะพาหรอ
ไม่น่าจะมีเสื้อผ้าใส่
เขาบอกนี่ก่อนนะเพื่อความเพื่อแกไม่ตกใจเราแกนอน
เอามีไอ้นี่ไว้ก่อนโอเคของกินไปครับพอ
ไม่ทำไหม
เดี๋ยวให้ยายเขาไปหาคุณยายนะ
มีแสงไฟข้างในด้วย
แกเปิดไฟนะทุกคนนะ
ใช่ครับ รับอยู่หรือเปล่าครับ พี่ก็ถุงดำเลยนะ ใช่ครับ รับอยู่หรือเปล่า
แกกอดถุงดำนะทุกคนนะถุงดำที่แกกอดอยู่ไม่รู้คืออะไรข้างใน
ยายผมเอา ซื้อขนมกับน้ำมาให้ยายกินครับ ยายแบบว่าเก็บไว้กินวันอื่นได้เพราะว่าเขาซื้อมาหลายอย่างเลย
ขออนุญาตตั้งกล้องนะทุกคนนะ
ยายกินข้าวหรือยังครับ กินข้าวเมื่อวานซื้อข้าวยายกินอร่อยไหมครับ ยายรับขนมไหมเก็บไว้กินครับยาย ไม่กินนะครับยาย ยายเปิดไฟไว้แล้วครับทำไมสว่างจัง ยายก่อนอะไรอะยายถุงในถุงมีอะไรครับ บรรยากาศเย็นมากเลยทุกคน เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคน แล้วก็ตุ๊กตานะทุกพี่
ทุกคนในถุงดำ
ตอนนั้นผมคิดว่าเป็นเด็กแบบแรกคิดว่าเป็นเด็กอย่างตุ๊กตาเฉยเลย
มีตุ๊กตาหมีในถุงดำก่อนนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าแกเก็บไว้นานหรือยัง คุณยายครับผมเอาขนมเอาน้ำมาให้นะเอาไว้กินนะครับ
เฮ้ยยายเหมือนมีเพื่อนเป็นตุ๊กตาเหรอ อะไรนะครับ ยายบอกว่าลูกยาย
ลูกยาย
เออ
ทุกคนเขาบอกเป็นลูกเขานะโอ้ยนอนกอดด้วย น่าสงสารมากเลย
ยายแล้ว ยายอยู่คนเดียวเหรอครับยาย ยายไม่ตอบเลย
อยู่ยังไงอะ
ยายก่อไฟไหมไล่ยุงไหมครับ
แกอยู่นี่ไงอะยุงเยิงไม่กัดเหรอ
ไม่กัดหรอ
นี่ฟ้าครึ้มแล้วฝนตกทำไงอะ
เนี่ยครับนี่ข้างในโคตรโล่งเลย
ใช่ไหม
เมื่อกี้ตอนนี้
สงสัย
ข้างใน
เวลา
สังเกตดูโคตรโล่งเลยอะ
<coughs> เวลาฝนตกคงอยู่ข้างในมุดเข้าไปข้างใน
ข้างในโล่งมากทุกคนเป็นโพรงเข้าไปเลยอะ สามารถอยู่ได้ถึง2-3 คนพี่ข้างในอะ ไปหาอะไรครับ ยายอยู่อย่างนี้ยายอยู่คนเดียวยังไม่อันตรายเหรอ ยายไม่กลัวเหรอครับ โอ้ย เนี่ยผมซื้อขนมกับน้ำให้ยายกินยายหิวหิวนั่งกินก่อนได้ยายแกกินได้ครับยาย เพื่อยายจะหิวไง
กินไหมครับผมแกะครับยายกินไหม
แกยาย ยายจะไม่กล้ากินหรือเปล่า
ทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะให้ยายกินนะเพราะว่าถ้า รอให้แกกินเองอ่ะแกคงจะไม่กล้ากิน
เมื่อวานผมถามว่าเมื่อวานข้าวที่ซื้อมาให้กินอร่อยไหมเมื่อวานเราซื้อข้าวให้เขากินไงเขาบอกว่าอร่อยทุกคนเขาบอกว่าข้าวอร่อยนะ
ให้กินนมก่อน
รอบๆแกเหมือนจะเงียบมากนะ
ยายครับ
แทบไม่ยินเสียงนกเสียงสัตว์มากมายเลยนะ
กินเลยครับยายจะได้มีแรงนะครับ เป็นเค้กกล้วยหอมนะทุกคนนะ ซื้อมาเพื่อยายแกโดยเฉพาะนะ ยายครับขนมครับ ยายกินเลยกินกับนมครับ ยายไม่กินหรอ ยายกินยายมีแรงครับยาย
โอ้ขนมเล็กเล็ก
เอาเหรอ
เก็บไว้แกกิน แต่ขนมนี้เก็บไว้กิน2-3 วันได้แต่ว่าถ้าเป็นนมกล่องยายต้องรีบกินนะเดี๋ยวมันจะบูดก่อนยาย
ยายกินเลยครับยาย กินกับนมนะครับ
ยายไม่ต้องหิวยายเพราะว่า มันหากินยากช่วงหน้าแล้งนะ ช่วงหน้าแล้งอย่างนี้ยายหากินยากคนในน้ำไม่มีบ่อปลาอย่างเงี้ยไม่มีนะทุกคนนะมีพวกบ่ออะไรปลาให้หานะโล่งมาข้างใน
โหลึกมากทุกคนนะในโพรงที่คุณยายอยู่อะ มองไปข้างในคือแบบโล่งไปทุกคนสามารถเข้าไปนอนได้3-4 คนนะทุกคนนะ คือถ้าฝนตกก็ไม่โดนอยู่แล้วข้างใน
ไม่เปียก
หินคุมมิดเลยทุกคนนะ
แต่ว่าตรงที่ยายนอนตรงเนี้ยถ้าฝนตกอาจจะเปียกกับคนที่ยายนอนข้างนอกเพราะว่าอาจจะรับลมข้างนอกหรือเปล่านอนสูดบรรยากาศข้างนอก
ข้างใน มันเย็นแต่ว่ามันแค่แบบอึดอัดนิดนึง
อร่อยไหมครับยาย ยายอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมของใช้อะไรเงี้ยอยากได้ไหมครับ หม้อไหกระมังเงี้ย
ยายอยากได้ธูป
อะไรนะครับ
ยายอยากได้ธูป
ยายอยากได้ธูป
กันยุงเหรอทูบอะไร
ยายจะเอาธูปไปทำอะไรครับยาย
ไว้ไล่ยุง
อ๋อธูปที่เก็บไว้ไล่ยุงเหรอครับ แปลว่ายายแกรู้จักกันดิ
ไม่รู้
เอานี้แทนได้ไหมยายเอาพวกที่จุดเป็นวงกลมอะครับเขาเรียกว่าไง
อ๋อที่กันยุง
ที่จุดไล่ยุงได้ไหมครับยาย
ที่จุดไล่ยุงที่จุดไล่ยุงอะ
ก่อไฟเหรอ่ะ
น่าจะจุดไฟมัน
ยายก่อไฟให้กองไหมครับเพื่อกันยุง อุ้ยแล้วยายแกเอานมป้อนตุ๊กตาเฉย มันแกเหมือนดุดเป็นลูกแกคนหนึ่งอะเลย
พี่ น่าตกใจมากทุกคนนะยายเอานมกล่องนะ ป้อนให้ตุ๊กตาหมีของเขานะ ที่เขานอนกอดอยู่นะคนนะ เอานมไปป้อนโห คนน่าสงสารมากเลยนะไม่รู้ว่า เมื่อก่อนน่ะแกโดนอะไรมาหรือว่าลูกแกเป็นอะไรหรือเปล่า หรือแกเคยเลี้ยงเด็กที่ไหนหรือเปล่าถึงเป็นขนาดนี้นะ
สบายมิเซอร์สบายมิเซอร์ สบายมิเซอร์ ยายอิ่มไหมครับยาย ยายยังไม่อิ่มแล้ว ข้างในดูมีไฟสว่างแค่มันมีเทียนอะไรข้างใน สว่างเลย ไม่กล้าถามว่าคืออะไรนะกูจะเก้าไก่มากเกินไป มีเคยเยี่ยเลย อะไรรบกวนยายต่อไหมหรือว่าจะให้ยายพักผ่อนก่อน
อยู่เป็นเพื่อนยายก่อนนะ
ทุกคนเดี๋ยวขอนั่งอยู่คุยกับยายแต่ว่าไม่รู้ว่ายายจะคุยกับเราหรือเปล่าแล้วก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนยายก่อนนะเพราะจะถามเผื่อแกใจอ่อนบอกแบบ เรื่องราวต่างๆที่แกเคยผ่านมา อะไรอย่างที่เรายังไม่รู้อะ
ดูแกป้อนนมไหมยาย โทษยายเอานมป้อนลูกหมีกันทุกคนนะ
ซูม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 
ดูเห็นไหม คือมันน่าตกใจตรงนี้แหละมันน่าแบบสะเทือนใจอะ
ยาย ตุ๊กตาหมีตัวนี้เป็นของใครครับ
เป็นลูกของยาย
เป็นลูกของยาย เป็นลูกของยาย เริ่มจะงงแล้ว หรือว่ายายมีลูกหรือเปล่าหรือว่ายายเอาตุ๊กตาหมีเป็นลูกกันแน่
กลัวเขา
แล้วมิเซอร์เกลืออ่ะแล้วมิเซอร์อะไรอ่ะ
กลัวเขาสติไม่ดีอะดิแบบพวก เราไม่ได้ว่านะแต่ว่ากลัวเขาแบบเพี้ยนไปอะ แกป้อนนมมาทุกคนนะเอา
ยายครับ
นมป้อนตุ๊กตา
ยายจำใครได้บ้างอ่ะในครอบครัวยายอ่ะ
ไม่ตอบ กอดแต่ลูกหมี ก็เดี๋ยวยายยุงเยอะว่ะจะจุดไฟให้ยายกองนะ
ยายผมก่อไฟให้นะ ไล่ยุงหน่อยยายยายไม่มีไฟแช็กหรอ ไม่มีไฟแช็ก
ก็ไฟตรงกองทรายเนี่ยไล่ยุง มา โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมกับใหญ่ก็จะขอเดินทางกลับก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าอยู่ๆยายแกก็ร้องไห้หนักมากพูดก็ไม่ตอบ
สะอึกสะอื้นเลยทีนี้ คือเราถามอะไรก็ไม่ตอบแล้วก็เอาแต่ร้องไห้ก้มหน้าร้องไห้จนเราคิดว่าเฮ้ยเราแม่งไปทำให้แกแบบยายแกคิดถึงลูกแกมากขึ้นหรือเปล่าวะ
ใช่
จะทำให้แกแบบต้องคิดถึงอดีตมากกว่าเดิมหรือเปล่าวะแต่ตอนแรกออกมาเขาก็เหมือนนอนเฉยใช่ป่ะแล้วกอดตุ๊กตาลูบหัว ป้อนนมตุ๊กตาด้วยเอานมกล่องที่เราให้อ่ะป้อนนมตุ๊กตานะทุกคนซึ่งเราก็ตกใจเฮ้ยสรุปว่าตุ๊กตาเป็นลูกแกหรือว่าแกมีลูกเป็นคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าไงเรายังไม่รู้ความจริงทุกคน
เราก็เลยต้องออกมาเลยเพราะว่าแกไม่พูดเลยร้องอย่างเดียว
ซึ่ง เราจะถามว่าสรุปว่ายายมีครอบครัวหรือว่ารู้ประวัติครอบครัวตัวเองไหมหรือว่าจำครอบครัวคนอื่นได้ไหมที่อยู่ด้วยกันมาก่อนเนี่ยยายก็เงียบแล้วก็ร้องร้องจนเราไม่กล้าถามต่อทุกคนกลัวแกจะ โกรธเรานะทุกคนถ้าถามมากๆเนี่ยโอเคที่เราสองคนขอเดินทางกลับก่อนนะครับทุกคน
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากพี่ๆทุกคนนะครับผมมาติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่แฝด V2 นะครับผมนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม
ขอบคุณมากครับผมที่ดูคลิปจนจบแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็รอติดตามก่อน ว่าเราจะมาหายายอีกแน่นอนทุกคนแต่ว่าต้องดูว่ายายแกจะ
เดี๋ยว อัปเดต
เปิดเผยความจริงให้เราได้รู้มากน้อยแค่ไหนทุกคน โอเค ขอบคุณมากครับผม
รอลุ้นกันไปด้วย
ไป
ไป
สวัสดีครับผม